สวัสดีนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาโครงงานหรือวิชาโปรเจกต์ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีนักศึกษาจากแผนกวิชาอื่นๆ รวมถึงวิทยาลัยอื่นๆที่เข้ามารับชมด้วย ในคลิปนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการจัดทำเอกสารหน้าปกนอก หน้าปกในของรูปเล่มเอกสารโครงงานของพวกเรา เอกสารส่วนนี้นะครับจะปรากฏอยู่ใน หน้าแรกของรูปเล่มโครงงานของเราเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องมา ใส่ใจในรายละเอียดความถูกต้อง แล้วก็ข้อมูลรูปแบบที่เราจะใส่ลงไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดของครูประจำวิชา หรือว่ามาตรฐานของแต่ละวิไลที่ ออกแบบไว้นะครับ อย่างที่ครูสอนก็จะมีข้อกำหนดไว้ประมาณนี้ ดังนั้นใครที่เรียนกับครูก็ยึดปฏิบัติ แล้วก็ทำมาให้ถูกต้องตามที่ครูสอนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือหน้าปกนอก หน้าปกนอกเนี่ยเวลาเราทำมาเนี่ยแล้วเอาไปเข้าร้านเนี่ยเขาจะ เอาไปเข้าเป็นปกแข็งนะครับ หรือว่าเป็นปกอ่อนที่มันมีกระดาษหนามากพอสมควร บางวิไลเนี่ยจะให้ไปกัดเป็นตัวหนังสือสีทองออกมาเลยนะครับ เป็นปกแข็ง แต่ว่า สำหรับที่เรียนกับครูนั้นไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์นะครับของ สังกัดเราว่าเราอยู่สังกัดไหนนะครับ แล้วก็จะมี ตรงตัวหนังสือสีแดงนะครับ ก็ให้ไปเติมข้อมูลของเรา แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นตัวหนังสือสีดำขนาดก็เอาตามแบบฟอร์มที่กำหนดในไฟล์ Word เลยนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะประมาณ 20 นะ ก็อันแรกครับก็จะเป็นชื่อโครงงานภาษาไทย ชื่อที่เราตั้งขึ้นนะครับ ตั้งแต่แบบเสนอ ตั้งแต่จัดทำเอกสารบทที่ 1 ก็ใส่ลงไป รวมถึง ชื่อโครงงานภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เราก็ต้องนำในส่วนของความรู้ด้านภาษาอังกฤษไปแปลชื่อ จากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษที่อ่านแล้วรู้เรื่องนะครับ ขอความร่วมมือจากคุณครูภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีความสามารถก็แปลออกมาเลย อย่าไปก๊อปชื่อภาษาไทยแล้วก็ไปแปลใน Google Translate นะครับ เพราะมันไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับ มันเป็นแค่การแปลให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าในส่วนของหลักการแปล หรือการอ่านแล้วมันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ ดังนั้นควรจะขอความร่วมมือจากคุณครูภาษาอังกฤษ พี่ๆเพื่อนๆที่เก่งภาษาอังกฤษในการช่วยแปล ก็เติมลงมา แล้วก็ทิ้งช่องว่างประมาณนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของชื่อผู้จัดทำ คำขึ้นต้นเราใช้อะไรนะครับ ก็ใช้ตามนั้น แล้วก็เขียนชื่อเรา ทีนี้ นามสกุลเนี่ย ก็ให้แท็บนะครับ จัดแท็บให้ตรงกัน นะ เราจะต้องจัดแท็บให้มันตรงกันดูแล้วสง่างามนะครับ จะไม่มี ของใครที่นามสกุลจะโยนะครับ หรือเยื้องอะไรเข้ามานะ เราต้องจัดให้มันตรงกัน ดูแล้วมันจะสวยงาม แล้วก็อยู่ประมาณกึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ ทั้งสองฝั่ง ฉะนั้น แต่ละกลุ่มก็ไปคำนวณเอานะครับว่าชื่อใครยาวสุดก็ตั้งแถบเอาก็ได้นะครับเป็นแกนกลางแล้วก็ให้เพื่อน ได้ ไล่แถบตามต่อไปนะครับมี1คนใส่1คนมี2คนใส่2คน มี3คนก็ใส่3คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตรงนี้ส่วนด้านล่างนี้ที่เป็นสีดำเนี่ยไม่ต้อง แก้ไขอะไรแล้วนะครับเพราะว่าครูเซตเป็นแบบฟอร์ม เป็นข้อความที่เกี่ยวข้องกับพวกเราแล้วนะครับแต่ถ้าใครอ่านแล้ว เห็นข้อผิดพลาดนะครับก็สามารถแจ้งเพื่อแก้ไขได้นะครับ ดังนั้นแบบฟอร์มที่ทำไว้เนี่ยเติมข้อมูลง่ายนิดเดียวนะครับเป็นข้อมูลของพวกเรา แต่ละกลุ่มก็เติมมาเติมมาแค่นี้เองครับ ก็จะได้หน้าปกนอกแล้ว ส่วนหน้าปกในนะครับก็จะมีข้อความคล้ายๆกันแต่ว่าครูจะกำหนดในส่วนของ แบบฟอร์มตัวหนังสือให้มันเล็กลงนิดเดียวนะครับฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ย เราก็เช็คดูด้วยนะครับ ตรงนี้ครูก็จะเช็คดูด้วยนะว่าใครแบบ ลักไก่อะไรหรือเปล่านะครับฉะนั้นเราทำออกมาให้มัน เหมาะสมนะครับตรงตามแบบฟอร์มที่ครูกำหนดนะตรงนี้ ก็คล้ายๆกันนะครับระหว่างหน้าปกนอกกับหน้าปกใน ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็เช็คดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะส่งครูนะครับเช็คชื่อโครงงานเราถูกไหมชื่อภาษาอังกฤษเราถูกไหมนะครับ แม้กระทั่งชื่อในกลุ่มเนี่ยนะครับก็ต้องตัดสินใจดีๆว่าเราจะเอาชื่อใครขึ้นก่อนใครรองลงมาแบบนี้นะครับบางกลุ่มก็จะเรียงตามตัวอักษรของเพื่อน นะครับกอไก่ขอไข่คอควายงองูหรือบางกลุ่มก็จะเรียงตามความสำคัญของคนที่เป็น หัวหน้าหรือเป็นรองหัวหน้าอะไรแบบนี้นะครับก็เรียงมานะ ก็จะได้เป็นหน้าปกนอกและหน้าปกใน ต้องแนะนำเอาไว้ก่อนนะครับเพราะบางกลุ่มเนี่ย ทำแล้วเนี่ยพอเวลามาส่งครูเนี่ย แบบฟอร์มเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับงั้นครูเซตไว้แบบนี้เราก็ต้องเช็คว่า มันเป๊ะหรือเปล่านะครับเช็คดีๆนะอย่างเช่นขอบบนเนี่ยครูกันไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบบนเนี่ย จะต้องห่างนะครับระยะประมาณเท่ากันกับขอบล่างประมาณนี้นะครับถ้าใครทำให้ขอบ ด้านล่างเนี่ยมันอยู่สูงเกินไปเนี่ย มันจะดูไม่สวยนะครับเนี่ยตอนนี้คือมันดูแล้วมัน balance กันครับเนี่ยครูจัดไว้หมดแล้วงั้นเราก็ไปปรับให้มันข้อความของเราแค่นั้นเองนะครับมันก็ balance แล้วนะครับโลโก้เอาขนาดนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใหม่นะ ไม่ต้องอยากให้มันมีกรอบมีอะไรทั้งสิ้นเอาตามนี้นะครับเน้นความเป็นทางการของความเป็นวิชาการโครงงานของเรานะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก่อนที่เราจะไปทำจริงๆนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยแต่ต้องแนะนำไว้ก่อนเผื่อจะมีบางคนทำผิดอีกเนี่ย นะก็ วิไลอื่นๆก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับหรือถ้าเรามี ที่มันดีกว่านี้นะครับแล้วมองเห็นจุดดีของตรงนี้ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ของพวกเราเองให้ดียิ่งขึ้นไปแต่สำหรับคนที่เรียนกับครูก็ใช้ตัวนี้นะครับเรียบร้อยจบ ดาวน์โหลดไฟล์ได้ใต้คลิปเดี๋ยวมีลิงก์ให้เข้าไปดาวน์โหลดเวลาที่ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Word เนี่ย ให้เรา คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องก่อนนะครับไม่ต้องไปขอแก้ไขใน ออนไลน์นะครับเพราะอยากให้เราดาวน์โหลดไปแก้ไขเป็นของเราแล้วก็เก็บเป็นชื่อไฟล์ นะส่วนชื่อไฟล์เนี่ยครูจะตั้งเป็นมาตรฐานให้เลยนะครับอันนี้แนะนำนิดหนึ่งนะ เนี่ยชื่อไฟล์ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับครูตั้งเป็นมาตรฐานให้แล้วเวลาที่เรารวบรวม เอกสารของเราเนี่ยมันก็จะเรียงกันตั้งแต่ 01 02 03 04 05 ไว้เรียบร้อยนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ส่วนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องรอทำหลังจากที่ภาคผนวกอะไรเสร็จนะครับตอนเนี้ยมีเวลาว่างก็ทำได้เลยเพราะมันทำง่ายมากนะครับแล้วก็ส่งครูตรวจให้มันผ่านก่อนก็ได้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ